ทำร้ายร่างกายตัวเองมีแต่สร้างความสูญเสีย ถ้าข้าเข้าถึงความจริงอันสูงสุด ข้าควรเข้าถึงด้วยร่างนี้ แม้แต่มุนีผู้เลื่องลือและทรงความรู้ ก็ไม่อาจอธิบายความข้อนี้แก่ข้าได้ แต่ว่าสาวชาวบ้าน ที่บริสุทธิ์อย่างสุชาดากลับบอกข้าได้ สิ่งที่เจ้าพูดน่ะถูกต้องแล้ว ข้า บำเพ็ญทุกขกิริยาถึงขั้นสูงสุด แต่กลับไม่ได้อะไรเลย เจ้าคืออาจารย์คนแรก ที่ทำให้รู้ว่ามันเป็นมายา
เป็นไปไม่ได้ สิทธัตถะหยุดบำเพ็ญทุกขกิริยา ใจเขาอ่อนแอขนาดนั้นเชียวหรือ
เรากำลังรอท่านอยู่ ท่านร้องไห้ทำไมกันล่ะเนี่ย
เราอุตส่าห์เชื่อใจเขา และพร้อมจะสละชีวิตเพื่อเขา แต่เขากลับเดินถอยหลัง
หมายความว่ายังไง
ตอนนี้สิทธัตถะหยุดบำเพ็ญทุกขกิริยา ข้าเห็นเขากำลังกินอาหารอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ
เราเชื่อใจเขาและทิ้งทุกอย่างเพื่อเขา เราให้เขาเป็นผู้นำทาง
แต่ว่าเขานำทางผิด
เป็นไปได้ว่า ทางของเขานั้นผิด และเรากำลังเดินทางผิด
เมื่อมีคนนำทางผิดเจ้าก็เริ่มสงสัยตัวเองเลย
เราไปกันเถอะท่านกูรู วันนี้เป็นวันภัทริกา พรุ่งนี้เราทุกคนอาจต้องหลงทางไปกับสิทธัตถะก็ได้
ใช่ เราต้องแยกตัวออกมา ข้าขอประกาศว่าจะไม่ตามสิทธัตถะแล้ว ใครอยากติดตามข้ามาข้ายินดี
ไม่ต้องกลัวข้านะ เจ้าจะเอาหญ้าไปไหนเนะ
เอาไปให้กระบือ อย่านะ ข้าเป็นชนชั้นต่ำ ข้าเป็นจันทาน ถ้าแตะตัวข้าท่านจะมีมลทิน
ไม่หรอก ข้าจะไม่มีมลทินเพราะแตะต้องตัวเจ้า ข้าชื่อสิทธัตถะ เจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อสวัสตี ท่านคือนักบวชเหรอ
ใช่ ข้าอยากนั่งใต้ต้นไม้เนี่ยเพื่อทำสมาธิ
ให้ข้าเอาหญ้าปูรองนั่งให้ท่านดีไหม
เอาสิ ข้ายินดีจะนั่งบนหญ้าที่เจ้า ได้ปูให้
เชิญเลยท่านมุนี
ขอบใจเจ้ามากจริงๆ เจ้าช่างมีน้ำใจนะสวัสดี
สิทธัตถะ พวกเราขอลาก่อน การร่วมทางของเราสิ้นสุดเพียงเท่านี้
ท่านเข้ามาในช่วงที่ข้าลำบากที่สุด ท่านจะทิ้งข้าอย่างนั้นเหรอ
เหตุผลก็คือเจ้าสิทธัตถะ สิทธัตถะที่ข้าถ่ายทอดความรู้ให้ ที่คิดว่าเป็นพี่น้องที่คิดว่าเป็นอาจารย์ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
คนเรามีช่วงการเปลี่ยนแปลง หลายระยะในช่วงชีวิตหนึ่งๆนั้น จากวัยเด็กเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยรุ่นและสู่วัยหนุ่มสาว และจากวัยหนุ่มสาวก็เข้าสู่ในวัยชรา
นี่คือกฎของธรรมชาติ
งั้นเราต่างจากกฎของธรรมชาติตรงไหนกันเล่า กฎของธรรมชาติส่งผลในกายและนอกกายเรา
แต่ว่ามีเรื่องของกรรม คำสัญญาของคนก็มีคุณค่าเช่นกัน ข้าเสียใจมากที่จะเป็นแบบนี้ เจ้าเลือกทางผิดแล้วสิทธัตถะ
ข้าวิเคราะห์แล้ว ถึงพบว่าเลือกทางผิด
เจ้าสูญเสียความกล้าหาญไปแล้วงั้นเหรอ ถ้าเจ้ายังผูกพันกับครอบครัวแบบนี้แล้วเจ้าจากบ้านมาทำไม เจ้าทิ้งยโสธรามาทำไม เจ้าทิ้งลูกชายเจ้ามาทำไม เจ้าออกมาเพื่อค้นหาประตูสู่การไถ่บาป หลังจากค้นคว้า และบำเพ็ญทุกขกิริยา เพียง6 ปีเจ้าก็เหนื่อยแล้วเหรอ อย่าละทิ้งจากเป้าหมายเร็วนะ อย่าให้หลักการต้องสูญเปล่า
ท่านอาจารย์ ไม่ใช่แค่สติปัญญาเท่านั้น แต่การผ่านความทุกข์ยากบนทางเดียวกัน หากเราสังเกตเห็นข้อผิดพลาดของเราแล้วก็ เราก็ควรจะต้องแก้ไขมันสิ
ชีวิตคนเราก็เหมือนกับสายน้ำ ถ้าหยุดนิ่งมันก็จะสกปรก
ข้าเคยผ่านกระแส ชีวิตและพลังงานมาแล้ว แม้ไม่อาจเป็นเหมือนรวงหญ้าที่อ่อนนุ่ม ที่แกว่งไปตามสายลมก็จริง แต่ไม่มีวันที่รากจะหลุดพ้นจาก ข้าขอยืนยันกับท่านว่า ข้าคนนี้ จะเป็นรวงหญ้าที่อ่อนนุ่มให้จงได้ ท่านอาจารย์ ข้าจะต้องค้นพบหนทาง เพื่อการไถ่บาปของมนุษย์แน่ และข้าจะกลับมา เพื่อชี้ทางให้ท่านได้ดู เราจะได้พบกันอีกแน่นอน